เขาบอกว่า high temperature นะคะ เขาก็เลยต้องหยุด โอ้ เท่มากเลย <laughs>
うん。トランスポート。ナイロンみたいな。
うん、そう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 。สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Fuji Q Hiland พาเคจิมาเที่ยวโทมัสแลนด์ในรอบกี่เดือนนะแปดเดือนนะคะ เรามากันครั้งล่าสุดคือเดือนสิบเอ็ด มาช่วงใบไม้เปลี่ยนสี แล้วเราก็ไปเที่ยวที่อื่นกันจนลืมโทมัสแลนด์ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ชมวิวนะคะ จุดชมวิว
小学生。
ここでしょパノラマこれเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นสไลเดอร์นะคะทุกคน เป็นสไลเดอร์ที่แบบหวาดเสียวมาก ให้เคจิลอง เคจิไม่ยอมลองนะคะ บอกกลัว เนี่ยค่ะ วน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 มาแบบนี้
先行きたい。
อ่ะ let's go
ひゃくろくじゅうにえん。富士急ハイランド遊園地。
ทางเข้านะคะ เราก็จะมาเจอค่ะ ร้านขายของที่ระลึกเหมือนเดิม โอ้ คาวาอิ ที่ใส่ป๊อปคอร์น
うん。
ไอ้ก็ มีใครอยากจะทานขนมจากฟูจิคิวมั่งไหมคะ แต่ขนมพวกนี้แม่เคจิไม่ค่อยฟรีนะคะ เพราะว่าอายุสั้น
トーマスランドに。
กว่าจะไปถึง เดี๋ยวละลายบ้างนะคะ หมดอายุบ้าง
行ってきます。
ก็เลยไม่ได้รับฟรีนะคะ
元気。
โอ้ ทานาบาตะดะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวจีนนะคะ เยอะมากเลย มีสั่งให้แม่ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปด้วยนะคะ ชอบดูตัวเอง <laughs> เคจิก็ชอบดูตัวเอง ชอบเก็บเป็น memory นะคะ ว่าเขาเคยไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนที่เคยไปแล้วเขาก็จะดูแล้วก็จะดีใจนะคะ เป็นความทรงจำของเขา ไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ผู้ใหญ่เข้าฟรีค่ะ จริงๆเข้าฟรีทุกคนนะคะ แต่เหมือนเคจิจะอยากเล่นเยอะ ก็เลยจะซื้อ one day pass ให้เคจิคนเดียวนะคะ ขึ้นปหนึ่งแล้วนั่งคนเดียวได้ทั้งหมดเลยค่ะ ไปค่ะ เราจะไปทานพิซซ่ากันก่อนนะคะ ที่พิซซ่าลา พิซซ่าแอนด์คาเฟ่นะคะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ร้อนจนเนี่ยค่ะ ชิงช้าสวรรค์ต้องหยุดนะคะ เนี่ย เขาบอกว่า high temperature นะคะ เขาก็เลยต้องหยุด โหอากาศร้อนจัดจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นอย่างอื่นกันก่อนค่ะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็น่าจะหมุนนะคะ เคจิจะมาโทมัสแลนด์ <laughs> จิกันนะก็จิ ไป เคจิอยากจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้เขาไปคนเดียวได้แล้วนะคะ ขึ้นปหนึ่งแล้วเก่งขึ้นเยอะเลย 入らないで น่าเศร้ามาเลย ลูกไล่ออกจากเฟรมนะคะ ฮายโอ้ เท่มากเลย
มาต่อกันที่เครื่องเล่นถัดมาเลยนะคะ อันนี้จะหวาดเสียวนิดนึงค่ะ ตอนเด็กๆเคจิเขาเคยขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เข็ดมานานมากค่ะ เข็ดมาหลายปีเลยนะคะ พอมาปีนี้เคจิก็มีความกล้ามากขึ้นค่ะ แล้วบอกว่าจะนั่งคนเดียวเนี่ยนะคะ แม่กับป๊าไม่ต้องเป็นห่วงไปยืนรออยู่ข้างล่างไปถ่ายคลิปเลยนะคะ นี่พอขึ้นมาได้นั่งคนเดียวจริงๆค่ะ ไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อนเลยนะคะ แม่ก็เป็นห่วงนะคะ กลัวเคจิเขาจะร้องไห้ แต่ก็ลองดูค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่าเคจิจะร้องไห้หรือเปล่าค่ะ
อ๋อ 止まっちゃった。 <laughs>
เสียงร้องที่ได้ยินก็คือเคจิเขาสนุกนะคะ หลังจากที่ลงมาแล้วเคจิก็วนไปเล่นอีกสองรอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อกันที่เขาวงกตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสมือนเขาวงกตค่ะ แล้วก็ไปตามหาสแตมป์นะคะ สะสมสแตมป์ครบ แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลค่ะ
ป๊าป๊าสนุกไหม
สนุกだ。気持ちいいね。
気持ちいいよね。
うん。
お散歩。
お散歩みたい、ほんとだ。
แม่เห็นเคจิเขานั่งคนเดียวก็กลัวว่าจะเหงาค่ะ ก็เลยลองถามดูนะคะว่าเหงาไหม อยากจะให้แม่กับป๊าป๊าเนี่ยขึ้นไปนั่งเป็นเพื่อนเหมือนตอนเด็กๆหรือเปล่า เคจิก็บอกว่าไม่เหงาเลยสนุกมาก เป็นการนั่งคนเดียวครั้งแรกที่แบบตื่นเต้นและสนุกสุดๆ ก็แอบช็อต feel แม่นิดนึงนะคะ แม่ก็กลัวว่าลูกจะเหงากลัวจะว้าเหวนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ที่เขาบอกว่าลูกโตก็จะเริ่มห่างเรามากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เคจิเขาก็ดูสนุกมากจริงๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาได้อิสระค่ะ เขาสามารถจะขึ้นอะไรก็ได้ แล้วขึ้นกี่รอบก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมาถามว่าจะขึ้นกับแม่หรือว่าจะขึ้นกับป๊าป๊าเหมือนแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้เขาสามารถตัดสินใจได้เองเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องเล่นที่เขาก็เข็ดมาหลายปีเหมือนกันนะคะ พอมาปีนี้ก็คือเล่นทุกอย่างเล่นคุ้มค่าบัตรมากๆเลยค่ะ ตอนซื้อบัตรเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะไปเล่นแค่โทมัสแลนด์ใช่ไหม แนะนำให้ซื้อเป็นเที่ยวๆเป็นรอบๆดีกว่า เพราะว่าที่โทมัสแลนด์ก็ครั้งละ สี่ร้อย เยน ห้าร้อย เยนเท่านั้นเอง แล้วก็เครื่องเล่นไม่เยอะ กลัวว่าลูกค้าจะขึ้นไม่คุ้มนะคะ ก็เลยแนะนำแบบนั้น แต่เคจิก็ยืนยันว่าจะเอา free pass นะคะวันนี้เคจิจัดไป ยี่สิบ กว่ารอบค่ะ คุ้มค่าบัตรมากๆเลยนะคะ สมกับที่เคจิไม่ได้มานานกว่า แปด เดือนค่ะ วันนี้ก็เล่นเต็มที่ไปเลยนะคะรถไฟเขาก็จะมาจอดตรงชานชาลาร้านขายของที่ระลึกค่ะ พอลงมาปุ๊บเด็กๆก็จะเห็นของเล่นเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็จะต้องมาซื้อของเล่นแล้วก็มาหมุนกาชาปองค่ะ โทมัสในตู้กาชาปองที่นี่ก็จะเป็นแบบ rare item ค่ะ ไม่มีตามห้างทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีตามโทมัสแลนด์ โทมัสทาวน์นะคะ ซึ่งมีไม่กี่สาขาในญี่ปุ่นค่ะ วันนี้แม่ก็ให้เคจิหมุนไปแค่อันเดียวค่ะ เพราะว่าหมุนรอบนึงก็ตั้ง สี่ร้อย เยนแล้วนะคะ แล้วถ้าหมุนหลายๆรอบ ถ้าออกมาหน้าเดียวกันก็จะเศร้าไปอีกค่ะ ก็เลยเอาแค่อันเดียวพอนะคะ มารอบหน้าก็ค่อยมาหมุนใหม่ค่ะ
あ、僕持ってるอันนี้นะคะเบนโตะที่เคจิมีเท่าไหร่ปะปะ かわいいね。パパ、寿司の洋服だよ。เสื้อเหมือนเสื้อกีฬา
あ、本当だ。涼しいやつだ。
อืม
安いじゃん。買ったらタイでやってくれるじゃん。ナンバーワンみたいな。
安いね。ไซส์เคจิのサイズね。
え、
ไซส์เคจิไม่มีนะคะ
ないな。本当だ。
เคจิไซส์ร้อยสามสิบ
でもないんだけど、本当に赤ちゃんだけだ。
นอกจากของเล่นแล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ
อืม
กระเป๋าถุงเท้าของใช้ต่างๆของเด็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนกระเป๋าเก็บความเย็นใส่เบนโตะใส่ของไปปิกนิกได้นะคะ นี่แม่เคจิก็ไม่รู้จะดูอันไหนก่อนค่ะ เพราะว่าน่ารักทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบผ้ากำมะหยี่นะคะ ผ้านุ่มนิ่ม เป็นรูปโทมัสนะคะ แล้วก็ผองเพื่อนค่ะ มีหลายลายให้เลือกนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะป๊าป๊าจับมาให้ดูเป็นเป้เก็บความเย็นค่ะทุกคน ครั้งแรกแม่เคจิก็คิดว่าเป็นกระเป๋าเป้ธรรมดานะคะ แต่เป็นเป้เก็บความเย็นก็เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้มากๆเลยค่ะ นี่เคจิวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยนะคะ อยากจะได้รถไฟอันนี้เขาบอกว่าเขายังไม่มีค่ะ เพราะว่ามันออกมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่มีแน่นอนค่ะ แต่เคจิอ่ะเขาเลิกเล่นรถไฟอันนี้แล้วนะคะ เขาหันมาเล่นรถไฟที่เป็นของสะสมของผู้ใหญ่แล้วค่ะ แต่พอมาตรงนี้นะคะ อยากจะได้ขึ้นมาซะงั้นค่ะ ก็เลยให้ไปคิดดูอีกทีนะคะ ไปเดินดูอีกทีว่าอยากจะได้จริงๆหรือเปล่าค่ะ ส่วนแม่ก็มาดูของฝากนะคะ ของฝากที่นี่ก็น่ารักมากๆ เป็นขนมพวกคุกกี้นะคะ รูปโทมัส รูปภูเขาไฟฟูจิ ก็เป็นคุกกี้ที่อร่อยค่ะ เป็นบริษัทขึ้นชื่อของญี่ปุ่น แต่ว่าเขาก็ผลิตในนามของโทมัสแลนด์นะคะ ของฝากในนี้แม่เคจิก็ได้ทานแทบทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะว่าเคจิเขามีเพื่อนสนิทที่ชอบมาเที่ยวโทมัสแลนด์ค่ะ มาแทบทุกเดือนเลยนะคะ บ้านเราก็จะได้ของฝากจากโทมัสแลนด์เป็นประจำค่ะ วันนี้เราก็จะไม่ซื้อของฝากจากโทมัสแลนด์ไปฝากเพื่อนสนิทเคจิค่ะ เดี๋ยวไปซื้อที่ Outlet นะคะ วันนี้เราก็มาดูของฝากใหม่ๆนะคะ คอลเลกชันใหม่ๆว่ามีอะไรบ้างค่ะ ทุกคนเห็นกระเป๋าใส่ดินสอใส่ปากกาตรงนี้ไหมคะ สีขาวๆตรงนี้ค่ะ แม่เคจิก็คิดว่าเป็นถุงใส่ปากกาเฉยๆ แต่ข้างในมีขนมด้วยนะคะ เป็นของฝากค่ะทุกคน ก็คือซื้อของฝากแล้วก็ได้กระเป๋าไปใส่ดินสอปากกาด้วยนะคะ ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ เอาเคจิกลับมาแล้วนะคะ เอาของเล่นไปเก็บแล้วค่ะ เหมือนจะไม่อยากได้แล้วนะคะ แม่ก็ถามว่าเอาไปเก็บทำไม เคจิบอกว่าเหมือนแม่จะไม่ซื้อให้ก็เลยเอาไปเก็บ ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อให้ไปหยิบมา เคจิก็สองจิตสองใจนะคะ เขาก็เดินดูไปเรื่อยๆค่ะ แต่แม่เคจิดูแล้วก็คือไม่น่าจะอยากได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยากได้เนี่ย เขาจะไปหยิบทันทีแล้วก็จะกอดไว้ แล้วก็จะรีบให้คิดเงินค่ะ อันนี้แสดงว่าก็คือสนใจเฉยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอยากได้สุดๆค่ะ แต่สิ่งที่แม่เคจิอยากได้มากที่สุดก็คือเป็นพวกตุ๊กตาค่ะ เป็นตุ๊กตาที่ตัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ เป็นตุ๊กตาอะไรก็ได้ อยากให้เคจิเขาชอบแทนหมอนเห็ดค่ะ แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะแม่ถามว่าเอาตุ๊กตานี้ไหม หันหน้าหนีเลยค่ะ เดินหนีเลยนะคะ เขาบอกว่าหมอนเห็ดของเขาน่ารักนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ นี่ก็มาแวะดูรถไฟเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นขบวนที่เขาอยากจะได้นะคะ ก็เอามาพินิจพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะ ป๊าป๊าก็บอกว่าเดี๋ยวป๊าป๊าจะซื้อให้ แม่ไม่ซื้อ ป๊าป๊าซื้อเอง นี่ แอบยิ้มนะคะ สุดท้าย เอาไปเก็บค่ะ ไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะ พอเคจิโตขึ้น แม่เคจิจะให้เวลาเขาเลือกของเล่นนานขึ้นค่ะ เขาก็จะได้คิดพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะเข้าใจตัวเองค่ะว่าต้องการซื้อจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะต่างกันนะคะ ก็คือได้ของที่ชอบแล้วก็รีบซื้อแล้วก็รีบพาออกจากร้านค่ะ ไม่งั้นเขาจะอ้อนเอาเยอะขึ้นนะคะ แต่พอโตขึ้นเขาก็จะเป็นอีกแบบนึงค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ของเล่นไม่ได้อะไรกลับมานะคะ ก็คือได้กาชาปองอันนึง แล้วก็ได้เจลลี่รสส้มค่ะ
いいや、全部飲まなくても。また降りてから飲む。なんか乗って。
ตอนนี้แม่กับป๊าก็มานั่งรอเคจินะคะ คือไม่ไหวแล้ว ร้อนมาก แต่เคจิเล่นไม่หยุดนะคะ แม่ซื้อตั๋วฟรีพาสให้เขา เขาก็ไปเล่นเองค่ะ เพราะว่าเจ็ดขวบขึ้นเองได้แล้วนะคะ แต่พวกเราคือไม่ไหวแล้ว ป๊าป๊าคือแบบนั่งถอดถุงเท้าแล้วอะ
パパ。
ร้อนมากๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Outlet นะคะ แม่เคจิอะอยากจะเก็บแรงไปเดิน Outlet ถ้าเดินที่นี่เยอะก็เดิน Outlet ไม่ไหวนะคะ
ตอนนี้เคจิก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อากาศร้อนมากๆนะคะ ดีที่มาเจอน้ำแข็งใสตรงบริเวณทางออกนะคะ ก็คือทางเข้าทางออกทางเดียวกัน ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของ มีขายไอศครีมนะคะ มีขายป๊อปคอร์น แล้วก็น้ำแข็งใสก็มีค่ะ วันนี้เคจิก็อยากจะทานน้ำแข็งใสรสบลูฮาวายนะคะ อันนี้คือกล่องป๊อปคอร์นนะคะทุกคน ที่ใส่ป๊อปคอร์นน่ารักมากๆเลยค่ะ บริเวณหน้าร้านก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้เรานั่งทานนะคะ วันนี้คนไม่เยอะค่ะ ก็คือขนาดเป็นวันหยุดก็ไม่มีเด็กมาเที่ยวเลยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศร้อนมากๆนะคะ ในที่สุดแม่เคจิก็เดินทางมาถึง Gotemba Outlet แล้วค่ะ หลังจากที่รอมาทั้งวันนะคะ แต่แม่เคจิก็มีเวลาเดินดูของแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ พอมาถึงก็เย็นแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็เปิดถึงแค่ สองทุ่มเท่านั้นค่ะ ช็อปแรกที่เข้ามาก็คือช็อป Longchamp นะคะ ช็อป Longchamp ที่นี่ใหญ่มาก แต่ว่าจะไม่มีสีที่แบบ อ่า ยอดฮิตนะคะ อย่างเช่นสีดำ สีน้ำตาล สีกรมอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีค่ะ จะมีแต่สีแบบฉูดฉาดนะคะ ก็ดูแบบรีบๆเร็วๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ช็อป Prada นะคะ ก็คือวันที่มาเนี่ย คนอยู่ในห้างอยู่ที่ Outlet เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ คนก็จะเข้ามาช้อปปิ้งในที่เย็นๆมากกว่าไปเดินที่ อ่า โทมัสแลนด์ หรือว่า Fuji Q Highland นะคะ เรามาดูโค้ชกันบ้างนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่แม่เคจิชอบเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้มานานแล้วนะคะ ก็คือราคาเอื้อมถึงแล้วก็คุณภาพดีใช้ได้นานนะคะ แม่เคจิเดินมาเจอหมวกใบนี้แล้วถูกใจค่ะ เพราะว่าข้างนอกก็จะเรียบๆมีโลโก้โค้ชอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ด้านในเป็นประมาณนี้ค่ะ ราคาก็จะประมาณ เก้าพัน เยนนะคะ มาดูกระเป๋ากันบ้างนะคะ กระเป๋าที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะใบเล็กใบน้อยใบใหญ่มีหมดเลยนะคะ อย่างที่เคจิจับนี้ก็น่ารักมากๆ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญค่ะ กระเป๋าจิ๋วนี้ก็จะมีสองแบบให้เลือกนะคะ แต่ว่าราคาไม่จิ๋วตามไซส์เลยค่ะ แม่เคจิก็เลยขอชื่นชมแล้วก็เอาวางไว้ที่เดิมก่อนนะคะ แล้วก็กระเป๋าใบเล็กๆนะคะ วันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ ก็คือลดเยอะมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้ลดกระหน่ำ summer sale จนกว่าของจะหมดค่ะ แต่ของหมดแล้วก็หมดเลยไม่มีมาเติมนะคะ อย่างใบนี้ก็ลดเยอะค่ะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากกระเป๋าแล้วก็มีนาฬิกาด้วยนะคะ ที่สาขานี้กระเป๋าว่าเยอะแล้ว ก็คือนาฬิกาเครื่องประดับต่างๆก็เยอะค่ะ อย่างนาฬิกาก็มีให้เราเลือกหลากหลายแบบมากๆ ที่วางอยู่ก็สามารถเอามาลองใส่ได้นะคะ นอกจากนาฬิกาแล้วก็ยังมีสร้อยคอด้วยค่ะ โค้ชเขาทำออกมาน่ารักมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบ ก็จะเป็นเส้นที่แบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ใส่แบบน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ กำไลข้อมือก็มีให้เลือกหลากหลายแบบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้แม่เคจิก็พาทุกคนเดินชมของที่เอาท์เลทได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเวลาไม่เยอะ สองชั่วโมงก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็คลิปนี้แม่เคจิขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เคจิค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเดินช็อปกันใหม่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ